ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่อง GMM25 ด้วยนะคะ
อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตาย
สวัสดีครับ คุณคิมุระ
ดูซะ นี่คือวันเวลาแล้วก็สถานที่นัดหมาย มีแค่คุณ กับคุณคิมุระ แล้วก็คุณเจริญเท่านั้นที่รู้ และที่สำคัญ คุณจะต้องไม่บอกใคร จนกว่าจะถึงวันนัดหมาย ถ้าหากว่ามีความผิดพลาดขึ้นมา คุณ จะต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ฝากบอกคุณคิมุระด้วย ว่างานนี้ ไม่พลาดแน่
今回の経緯は失敗しない。
そうか、わかった。どうもありがとうございます。帰るぞ。
ลงมาลงมา เอ้ย เอาเว้ย เอาลงนะมึง ลูกไหนลูกไหนมึงเลือกยัง
หลบวะเออ รู้ไหม ว่าฉันได้ข่าวว่ายังไง ไอ้พวกลูกค้าของเราเนี่ย มันรวมหัวย้ายไปอยู่กับเสี่ยเจริญหมดแล้ว รู้ไหม เป็นความผิดของแก ฉันบอกแล้วไง ให้เก็บมาแต่แรก แต่แกก็อ้างว่า จะยืมมือไอ้หัวจักร ยืมมือตำรวจไปเก็บมัน แล้วไหนล่ะผลงานของแก ไหนล่ะ
ถ้าผมไม่ห่วงภาพพจน์ของท่าน ที่จะลงเลือกตั้งเดือนหน้า ผมทำตามที่ท่านบอกแน่นอน ใช่ ไอ้หัวจักรมันก็ตายไปแล้ว แต่ตำรวจก็ยังไล่บี้ไอ้เสี่ยเจริญไม่ได้สักที แต่ก็ใช่ว่าเราจะหมดหนทางนะครับท่าน
มันใหญ่ค่าฟ้าอย่างเงี้ย ใครจะกล้าต่อกรมัน
ก็พวกของมันเองครับท่าน
ใครวะ
เจอกันอีกแล้วนะ
คราวนี้มึงต้องการอะไร
เข้าไปคุยกันข้างในดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเอะอะปืนลั่นขึ้นมาเนี่ย เกรงใจเพื่อนบ้านเขา ส่งปืนมา
ชัด เรารีบกลับกันดีกว่า เดี๋ยวป๋าจะสงสัย
โอ้ย นี่ บอกแฟนคุณเนี่ยดูแลทำความสะอาดปืนบ้างนะ
มึงต้องการอะไรก็ว่ามา อย่าโยกโย
ท่านรองบารมีต้องการจะหนุนคุณให้ขึ้นแทนเสียเจริญ เพียงแค่คุณร่วมกับเรา โค่นเสียเจริญ
กูต้องทำยังไง
ผมได้ข่าวมาว่าเร็วๆนี้ลุงของคุณกับมิสเตอร์คิมุระ จะมีการส่งมอบสารตั้งต้นในการผลิตยา เราต้องการจะรู้ว่าที่ไหน และเมื่อไหร่
กูไม่รู้
ชัด
รู้ หรือไม่รู้
ไม่รู้
ไม่เป็นไร เราไม่ชอบบังคับใครอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ ก็มาบอกเราได้ เราจะรอ
นี่เธออย่าบอกนะ ว่าเธอสนใจข้อเสนอไอ้พวกนั้นนะ
เธอไม่สนใจอย่างนั้นเหรอ
ไม่ ป๋าเป็นลุงฉันนะ ถ้าฉันทรยศป๋า ฉันก็ไม่กล้าสู้หน้าใคร ช่วยนายบารมีโค่นป๋าน่ะเหรอ นี่ ถามจริงๆเถอะ เธออยู่กินกับป๋ามาตั้งหกเจ็ดปี ไม่คิดผูกพันกันบ้างเลยเหรอ
จะพูดเรื่องความรักใช่ไหม ได้ ฉันไม่ได้รักป๋า สำหรับป๋า ฉันมันก็แค่อีตัวเกรด เอ ที่เอาไว้บำรุงบำเรอหัวใจเท่านั้นนะ เหมือนทาส ชัด ในทัศน์นั่นก็ไม่ได้บอกให้เธอฆ่าป๋านี่ แค่ต้องการให้เธอช่วยล้มป๋าก็เท่านั้น ป๋ายืนหยัดอยู่ในวงการมานานเกินไปแล้ว มันถึงเวลาของคนหนุ่มอย่างเธอแล้วต่างหาก อย่าลืมสิ่งที่เราตั้งใจกันมาตั้งแต่ต้นสิ
แต่เธอไม่ได้ยินที่มันพูดเหรอ มันอยากรู้แผนการการรับมอบสารเคมีของป๋า ซึ่งฉันไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องนั้นนะ ฉันจัดการได้ นัดสำคัญ
เจิมฉัตร เธอเข้ามาทำอะไรที่นี่
ก็เข้ามาจัดของให้ป๋ายังไงล่ะคะ แล้วทำไมป๋ายังไม่นอนอีกล่ะคะ
ฉันเพิ่งเข้าห้องไปเมื่อตะกี้เนี่ย เห็นเธออยู่ในห้องก็เลยออกมาดู
เหมือนเจิมเลยค่ะ เจิมก็ว่าจะมาที่เนี่ยมาหาป๋าเหมือนกัน
เหรอ นี่เธอสนใจสามีแก่ๆอย่างฉันเหมือนกันเหรอ
ป๋า เจิมก็เป็นเมียป๋านะคะ
<laughs> ฉันพูดเล่น <laughs> คิดอะไรมากนะ ไป
ป๋าค่ะ
อืม
หมู่เนี้ยเจิมเป็นอะไรก็ไม่รู้อะหายใจนะติดติดขัดขัด เจิมว่าวันที่สิบห้าเจิมจะไปโรงพยาบาลไป check up ร่างกายหน่อยอะค่ะป๋าไปเป็นเพื่อนเจิมนะคะ
วันที่สิบห้าเหรอ คือ
ทำไมอะคะ วันที่สิบห้ามีอะไรสำคัญมากกว่าเจิมเหรอคะอ๋อเจิมไม่สำคัญแล้วใช่ไหมคะป๋า
อืม คือมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะลองเปลี่ยนวันดูนะไม่ต้องห่วงนะไม่ว่างยังไงฉันก็จะไปด้วยนะไป ไปนอนกันนะ
เรื่องเวลาและสถานที่รับส่งสินค้าที่คุณต้องการเนี่ย ผมสืบได้บางส่วนแล้วนะ และคิดว่าน่าจะสืบลูกอื่นๆได้เร็วๆนี้
แสดงว่าคุณยอมรับข้อเสนอของพวกเราแล้ว
แต่ผมก็มีข้อเสนอของผมเองเหมือนกัน ข้อแรก ผมต้องการพบท่านรอง ผมอยากได้ยินท่านรับปากด้วยตัวผมเอง ว่าจะหนุนผมขึ้นแทนป๋า
เรื่องนี้ไม่มีปัญหา
ข้อที่สอง ผมอยากพิสูจน์ความจริงใจของผมให้ท่านรองประทับใจสักเล็กน้อย ถึงความจริงใจของผม
คุณมีแผนการจะทำอะไร
ผมจะปล้นสารเคมีของป๋าด้วยตัวผมเอง
อ่ะ
เฮ้ยแค่นี้เองเหรอ
เออก็แค่นี้ดิทำไมวะช่วงนี้มันขายดีแล้วไง
ก็เปล่า เห็นเขาลือกันว่าป่าจะปั๊มยาขายเองแล้วนี่ทำไมของยังร่อยหรอล่ะ นี่พี่ปอด จะปั๊มยาขายเมื่อไหร่อ่ะก็บอกกันมั่งดิจะได้รอซื้อของถูกทีเดียวไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาด้วย
อีโจ มึงรู้ตัวไหม หลังๆนี่มึงซอกแซกอยากรู้นู่นอยากรู้นี่เยอะไปแล้วนะ มีอะไรปะเนี่ยมึงอะ
ไม่มี ก็ มีปากก็พูดไปเรื่อยถามไปเรื่อยอะพี่คิดมาก
อยากรู้เยอะนะมึงอะ
เฮ้ยไอ้บอส
ครับเฮีย
ขึ้นมาข้างบนดิ อีโจ มึงออกไปก่อน
ฮะ เอาถึงขนาดนั้นเลยครับเฮีย
ถ้ามึงจะกลัวไปทำไมวะไอ้ปอด มันก็มีอยู่สองคนเหมือนกับเรา แล้วอีกอย่างนะเว้ย กูไม่ได้ให้มึงเป็นคนจัดการ กูต่างหาก จะลงมือจัดการทุกอย่างเอง วันที่สิบห้านี้ กูว่าพวกมันเนี่ย ต้องให้มึง หรือไม่ก็ไอ้จอร์ด ขับรถไปส่งที่จุดนัดพบ แล้วพอถึงเวลาส่งของนะเว้ย ให้มึงคอยอยู่ห่างๆไว้ กูจะส่งคนไปปล้นตอนนั้นแล้วฆ่าทุกคนทั้งหมดเอง
แล้วถ้าไอ้บูรพามันขัดขืนนะครับเฮีย
ก็เป่ามันทิ้งสิวะ เฮ้ย มีทางเข้าทางออกให้หมด
ครับนายไปดิพวกมึงอะไปดิ
อีโจ กูสั่งให้มึงกลับไปตั้งนานแล้วทำไมมึงยังไม่กลับ
เออหนู หนูหนูจะมาลาพี่ปอดนะ
มึงได้ยินอะไรมั้ง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่ไม่ได้ฟังพี่คุยกันเลยนะ
มึงไม่ต้องทำไขสือ มึงมาแอบดูกูคุยกับไอ้ปอดใช่ไหม
เปล่านะคุณชัดหนูไม่ได้ฟังจริงๆหนู หนู พี่ปอดยังไม่ทอนตังค์หนูก็เลยจะมาทวง
อีโจ มึงบอกกูมาดีๆว่ามึงได้ยินอะไรมั่ง
หนูไม่ได้ยินจริงๆคุณชัด
มึงบอกกูมา
คุณชัด
เฮียเฮียเฮียผมว่าเฮียใจเย็นก่อนดีกว่า
มึงถอยไปไอ้ปอด
คุณชัดเชื่อหนูหนูไม่ได้ยินจริงๆหนูไม่ได้ฟัง คุณชัดหนูขอร้องอย่าทำหนูเลยนะหนูหนูไม่รู้เรื่องอะไร หนูหนูเปล่าหนูไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นคุณชัดจะทำหนู
กูนับหนึ่งถึงสาม อีโจ
เอาหนูไปสาบานวันไหนก็ได้หนูไม่หนูไม่รู้เรื่องหนูไม่ได้ฟัง
สอง
หนูบ้าว่าหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำไง หนูขอร้อง ปล่อยหนูนะ หนูขอร้อง
โอเค ครั้งนี้กูเชื่อมึง แต่อย่าให้มีเป็นครั้งที่สองนะ ไม่งั้นมึงหัวแบะแน่ ไป
ฮัลโหล นี่โจนะเสือเหรอ ขอสายหมวดหน่อย เออมีข่าวด่วนจะบอก อ้าวงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเข้าไปหาหมวดเอง เฮ้ยนี่อย่าเพิ่งถามเซาซีได้ปะแค่นี้นะ เฮ้ยตุ๊ก
เมื่อกี้เด็กในร้านบอกว่าคุณชัดมาโวยวายอะไรมึง มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร
แล้วนั่นมึงโทรหาใครอะ
เพื่อนไง
เพื่อน เพื่อนที่ไหนกูรู้จักไหม อีโจ
กูบอกไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรดิ
มึงขายข่าวให้ตำรวจใช่ไหม เมื่อกี้ที่คุณชัดเขาโวยวายเขาได้ยินกันหมดทั้งร้านแหละไอ้โจ
นี่มึงอย่าหาเหาใส่หัวไอ้กูนะกูโมโหแล้วนะเว้ย
อีโจ ที่กูพูดที่กูเป็นห่วงมึงนะเว้ย มึงรู้ไม่ใช่เหรอว่าเด็กป่าถ้าเกิดโดนจับได้เป็นสายตำรวจอะสภาพมันจะเป็นยังไง กูเพื่อนมึงนะเว้ยอีโจ ถ้ามึงไม่ไว้ใจกูมึงจะไปไว้ใจหมาที่ไหนวะ ฮะ อ๋อหรือมึงคิดว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ย ตำรวจมันจะคุ้มกับบานหัวมึงได้หรือไง
นี่ตุ๊กถ้ามึงหาว่ากูเป็นสายตำรวจอีกนะกูตบฟันร่วงจริงด้วย กูทนไม่ไหวนะเว้ยมึงหาเรื่องกูใช่ปะ
ชีวิตมึงเองนะเพื่อน
เฮ้ยตุ๊ก เฮ้ยตุ๊ก ตุ๊ก
กูไม่สนเรื่องมึงแล้วเว้ยเพื่อนภาษาหมาอะไรวะพูดอะไรนี่ไม่เคยฟังเลยอ่ะ เอาเลยเว้ยต่อไปนี้มึงอยากทำอะไรมึงทำไปเลยกูไม่ยุ่งแล้วมึงกับกูขาดกัน
เฮ้ยตุ๊ก ตุ๊ก ตุ๊ก
เอาสิ ถ้ามึงทำได้อะ แค่มึงจับกูยัดตารางไง มึงมีปัญญาหรือเปล่า
ไหนคุณบอกว่าคุณจะช่วยเขาไงผู้หมวด
ผมว่าคุณถอนตัวจากคดีนี้ดีกว่า ก่อนที่ชื่อเสียงที่คุณสั่งสมมา มันจะพังซะหมด
หมวด
อ่ะโจ
หนูโทรหาหมวดที่กองปราบอะเสือบอกว่าหมวดออกเวรแล้วก็มาอยู่ที่นี่ หมวดเครียดเรื่องงานเหรอ
นิดหน่อยนะ
หนูมีข่าวมาขายให้หมวดด้วยนะ
ว่ามาเลย
หนูได้ยินมาว่าแทนแทนแทน พวกป๋าเนี่ยจะรับมอบสารตั้งต้นวันที่สิบห้านี้
แล้วเวลากับสถานที่
ไม่รู้อ่ะ ก็ได้ยินมาแค่นี้ แต่ยังไงข่าวนี้ก็ชัวร์นะหมวดหนูได้ยินไอ้คุณชันเนี่ยพูดจากปากมันเองเลยนะ
นี่โจ เธอคิดได้ไหมว่าไอ้ข่าวที่เธอบอกฉันเนี่ยนะ ตำรวจสามารถไปขยายผลทำอะไรได้บ้างเคยคิดบ้างไหม แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เราข่าวครึ่งกลางบอกฉันแบบนี้ ฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนรักสนุก แต่ควรจะรู้บ้างสิอะไรบางอย่างที่มันควรสนุก หรือมันควรจะจริงจัง ไม่ใช่เล่นทุกเรื่องแบบนี้ เพราะมันไม่มีประโยชน์เข้าใจปะ เอาละ ก็ถือว่าเธอทำงานกันแล้วกันนี่เงิน
หมวด หมวดนึกว่าหนูอยากได้เงินของหมวดนักเหรอ หมวดรู้ไหม กว่าที่หนูจะได้ข่าวครึ่งครึ่งกลางๆที่หมวดว่าเนี่ย หนูต้องเจอกับอะไรบ้าง ไอ้ชัดมันเอาปืนจ่อหัวหนู แล้วหนูโกหกช้ากว่านี้นิดเดียวอะ ไอ้เงินเนี่ยคงเป็นเงินกงเต็กแล้วแหละ
โจ
หมวด หมวดนึกว่าหนูสนุกนักเหรอกับการไปหาข่าวบ้าบอแบบเนี้ย มันทำให้หนูร่ำรวยมากเหรอ หมวดรู้ไหม หนูขายยาหนูล้วงกระเป๋าอะ หนูได้เงินมากกว่าเศษเงินของหมวดอีก หนูไม่แคร์หรอกนะ
โจ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว หมวดรู้ไหม ที่หนูทำงานให้หมวดอะหนูทำด้วยใจแต่หมวดไม่เคยเห็นค่าอะไรเลยอะ ทำไมหรอ เพราะไอ้โจ้คนนี้มันเป็นเด็กข้างถนนใช่ไหม หมวดรู้ไว้เลยนะ ที่หนูช่วยหมวดอยู่ทุกวันเนี่ย เพราะเหตุผลข้อเดียว เพราะหมวดเคยช่วยชีวิตหนูไว้ ไอ้ชีวิตข้างถนน ที่หมวดตีราคาเท่าหมาตัวหนึ่ง หมวดเคยจำได้บ้างไหม
โจ ฟังก่อนโจ โจ เดี๋ยวก่อนโจ
ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่ง
ใจเย็นก่อนสิโจ
โจ โจ
ตุ๊ก ตุ๊กกูนึกว่ามึงจะไม่กลับมาแล้ว ตุ๊ก เมื่อเช้าอ่ะ กูไม่ได้ตั้งใจจะว่ามึงนะเว้ย กู กูปากไม่ดีอ่ะกูปากห้อยอ่ะมึงมึงก็รู้
มึงจำเป็ดร้านนี้ได้ไหม กูกับมึงเนี่ยเคยโดนจับพร้อมกันตอนไอ้ขโมยเป็ดร้านเนี้ย แต่ตอนนี้กูไม่ต้องขโมยแล้วเว้ย กูมีตังค์ซื้อแล้ว กูซื้อมาฝากมึง
ตุ๊ก กูขอบใจมากนะ กูขอโทษ
เออ ช่างเหอะ มีกู มีมึง มีเป็ด กินข้าว
หมวดอย่าเครียดไปเลยครับ ไอ้โจมันก็แค่งอนไปอย่างนั้นเองอ่ะเดี๋ยวมันก็หาย ว่าแต่ว่า หมวดไปว่ามันแรงเกินไปไหมครับมันถึงได้วิ่งร้องไห้ไปแบบนั้นอะ
ก็โจมาขายข่าว เรื่องวันนัดส่งของพวกเสี่ยเจริญเนี่ย แต่เล่นไม่รู้อะไรเลยนอกจากวันนัดส่งของ ผมก็เลยพลั้งปากว่าเข้าไป
หมวดบอกว่า หมวดรู้วันนัดส่งของของไอ้พวกเสี่ยเจริญเหรอครับ
ใช่ ทำไมล่ะ
ก็ปกติแล้วเนี่ยของร้อนแบบนี้มันจะไม่เก็บไว้กับตัวนานได้มาก็ต้องรีบส่งต่อ ส่วนใหญ่ไม่เกินวันหนึ่งด้วยซ้ำ
งั้นก็หมายความว่า ของจะส่งมาก่อนถึงวันนัดแค่วันหรือสองวันใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ถ้าจะให้หาสถานที่นัดพบของพวกมันเนี่ย ผมว่าคงยากอยู่ แต่ถ้าจะให้เดาว่าสินค้าจะมาจากทางไหนเนี่ย ผมว่าเราพอมีหวัง
อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตายห่างกันไว้ยิ่งไกลก็ยิ่งดีอย่างวันนั้นทิ้งกันอีกที